สวัสดีค่ะ พบกับเพจขข Review วันนี้เราจะมา DIY กางเกงยีนของขขกันจ้า มาดูกันซิว่าสไตล์จะออกมาเป็นอย่างไร Hi ทุกคนขขมีกางเกงยีนอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ก็จะมา DIY ในแบบสไตล์ของขขให้ดูกันค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าจ้า จากแบบนี้ให้เป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีไม่เยอะมาก มีกางเกงยีน มีลูกไม้ มีสีเข็มด้ายพู่กันจบ อันนี้คือลูกไม้นะคะ อภินันทนาการจากมาม่าของเซฟนั่นขอบพระคุณค่ะ น่ารักที่สุดนะคะ เอาดอกไม้ลูกไม้มาจ้า หลังจากนั้นก็เอามาเรียงเรียงเรียงให้เป็นระเบียบนะ นะคะเรียงแบบนี้นะคะจนเต็มกระดาษนะคะ หลังจากนั้นก็มาเปิดฝาสีออกเป็นสีเหลืองคนก่อนนะคะทุกคนอ่ะคนเสร็จปั๊บก็แต้มไปเลยจ้ะใช้ศิลปะที่บ่งบอกถึงความมีพลังกับอาจารย์เฉลิมชัยมา เพ้นให้เต็มไปหมด เพ้นแบบนี้นะคะ ตรงกลางก็จะเป็นสีเหลืองดูเหมือนดอกเดซี่กันดูน่ารักคุกคริกุกกริไง สไตล์ขออันเนาะก็เพ้นไปนะคะ ใจสงบนะคะนิ่งดุจสายน้ำนะคะ เห็นไหมคะออกมาสวยงามเหมือนดอกเดซี่เลยสวยจริงๆนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้จ้าก็ตากไว้แห้งหนึ่งคืน หลังจากนั้นก็มาเริ่มเย็บปักถักร้อยงานฝีมือเป็นงานถนัดของขขดูหน้าก็รู้ว่าเป็นแม่บ้านสี่เรือน เอ้ยแม่สี่เรือนไม่ใช่แม่บ้านสี่เรือน นะคะ ก็เรียงดอกก่อนนะคะ เรียงดอกตามใจชอบนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้จ้าเอ๊ะไอ้ลายๆข้างๆนั่นไม่ใช่นะนั่นแมวนะคะ หลังจากนั้นก็เอาเข็มกลัดนะคะ ไม่ใช่สิเขาเรียกเข็มหมุด มากลัดนะคะ ให้มันอยู่กับที่ให้อยู่กับร่องกับรอยนะคะ ไม่ให้เหมือนของขอนะคะอ่ะกลัดเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ หลังจากนั้นก็มาเริ่มเย็บกับเข็มที่งอๆของขอนะคะ ผูกปมนิดนึง และก็เย็บมาดูฝีมือการเย็บโอ้ยเรียบร้อยนะคะ เรียบทั้งร้อยเลยนะคะ ก็เย็บแบบนี้นะคะ พยายามให้แบบว่ากลีบมันไม่กระเดิดออกไปมากนะคะ ก็เย็บอย่างละ2จุด2จุด2จุด2จิต2ใจแบบนี้นะจ๊ะก็เย็บไปนะจ๊ะเย็บไปก็โอ้ยเข็มหมุดก็พันเพลินมั่วไปหมดอ่ะดอกหนึ่งแป๊บเดียวเสร็จแล้วจ้าโอ้ยมันเร็วรวดเร็วจริงนะคะ จริงๆแล้วตัดต่อคลิปนะคะ ค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วหนึ่งดอกสวยงามฝีมือดิฉันนะคะ หลังจากนั้นก็ผูกปมให้เรียบร้อยนะคะ ผูกปมแบบนี้ค่ะ สวยนะคะ เอากรรไกรตัดออกชึบเสร็จแล้วจ้า ดอกไม้หนึ่งดอกของเราให้เธอนะจ้า ดอกเดซี่จ้า อ่ะหลังจากนั้นก็บรรเลงเพลงรักกันเลยจ้าดึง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 ก็เย็บปักถักร้อยไปจ้า โดยมีผู้ช่วยจ้า
กำลังใจเหรอครับ กำลังใจนอนปากหวอเลยอะ <chuckles>
ผู้ช่วยที่ไม่ช่วยอะไรเลยนอนอ้าปากอย่างเดียวโอ๊ยตายตายตายแล้วก็เย็บไปนี่ดอกสุดท้ายแล้วจ้าเอ้ยสวยงามไหมไปดูกันดีกว่านะคะเสร็จแล้วลุ้นมากเลยชึบเขาให้ออกมาสวยงามดูสิสวยดอกเยอะมากดอกเยอะจริงๆเลยดอกเดซี่เต็มกางเกงไปหมดก็คือสวยนี่เอามารีวิวเป็นไงสไตล์ขอขอนะคะเป็นคนดอกดอกเอ้ยไม่ใช่เป็นคนชอบดอกไม้นะคะดอกเดซี่เต็มกางเกงน่ารัก เป็นยังไงกันบ้างคะ DIY กางเกงขอขอยังไงก็ไปทำตามกันได้นะจ๊ะบ๊ายบาย จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของขอขอนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจของเรากันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ